Get ready with me ตัวนี้นะคะเขาจะเด่นในเรื่องของการลดจุดด่างดำมีวิตามินซีช่วยทำให้หน้าเนี่ยกระจ่างใส
เนื้อเขาจะมีความเป็นเนื้อเจลอ่ะเย็นมากทุกคน เนื้อดีมาก
มันจะยังรู้สึกว่ามีความชุ่มชื้นนะคะมันจะหนึบๆหน่อยตอนแรกที่ทาระหว่างที่รอให้มันซึมเข้าผิวนะคะเราก็จะมาใส่คอนแทคเลนส์กันค่ะ ชื่อรุ่นว่าแฟรนไชส์สีลาเวนเดอร์เป็นออกสีม่วงๆละมุนมาก สีมันจะมีความอ่อนนะ ถ้าเกิดว่าไม่แต่งหน้าเนี่ย มองผ่านๆก็จะดูเหมือนแบบเอ้ยตาเป็นแบบต้อเป็นฝ้าหรือเปล่าอะไรมอยเจอไรเซอร์ของ NARS นะคะ เขาจะเป็นแบบเนื้อเจลนะ เนื้อดีมาก ใช้ลงก่อนแต่งหน้าเลิศช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น
แล้วก็จะมาทา corrector สีแดงอมส้มๆแบบนี้ จะใช้ลงก่อนทาคอนซีลเลอร์ใต้ตา จะเป็นวิธีช่วยกลบใต้ตาคล้ำให้กลับมาดูกระจ่างใส
วันนี้ใช้ของแบรนด์ Kosas นะคะ
เพิ่งเข้า Sephora ล่าสุด
ต้องบอกเลยว่า Kosas นะ
ว่าแกฉันลองแล้วแบบเออเนื้อมันดีว่ะ และงานผิววันนี้ใช้กันแดดผสมรองพื้นของ Supergoop
รองพื้นแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ย เออแบบเน้นงานผิวมากๆ ไม่ได้เน้นการปกปิดอะ
ก็ตามนื้น มันจะไม่ค่อยปกปิดนะคะ แต่ว่าได้ลุคที่งานผิว healthy มาก
แล้วก็มาแต่งหน้าต่อ
สิ่งที่ภูมิใจนำเหนออีกหนึ่งอย่างก็คือนี่เลยค่ะ ของทรีนะคะจะเป็นตัวทาตาแก้มปาก เนื้อดีมาก เป็นเนื้อคัสตาร์ดนะคะ finish จะได้แบบ matte กึ่งมูส
หลังจากนั้นตามด้วยไฮไลท์วันดังสุดจึ้งแกตัวนี้ฉันชอบมากใช้แล้วแบบมันดู glow มันดูผิวดี มันดูตาแตก
หลังจากนั้นก็จะมาปัดคิ้วกันต่อ
แกสิ่งนี้มันดีอ่ะ ที่ปัดย้อมคิ้วสีน้ำตาลส้มของ Canmake ได้เข้ากับสีผมแล้วหน้าเปลี่ยนดู
ปัด
soft ขึ้นมาเลย
ทาตาสีแซลมอนด้วยอายแชโดว์แบบ stick ของ NARS
แล้วก็ตามด้วย palette ตัวใหม่ล่าสุด
มีทั้งหมด สิบสอง เฉดสีแต่ว่าใช้จริงแค่สองเฉดสีก็สวยแล้วใช้สีน้ำตาลชมพูทาลงไปที่เปลือกตาก่อนนั้นตามด้วยสีสว่างขึ้นจะเลือกเป็นสี
สีสวยมาก จาก
rose gold ก็จะมี
ตัวนี้
shimmer เหมือนกันทาแล้วตาสวยมากตาเป็นประกายสุดๆนะมีคนถามเลยนะคะว่าใช้อะไรก็นี่แหละค่ะมาเฉลยให้ดูแหละ
สุด ยุคนี้ dolly eye อย่าได้ขาดจ้า
อายแชโดว์ stick สีนี้คุ้มมากก็ทาลงไปจากนั้นตามด้วยอายแชโดว์สีขาว
หลัง
แล้วก็ดัดขนตาตามด้วยปัดมาสคาร่ารุ่นนี้เคยรีวิวไปแล้วเช่นกันนะคะ
ซุปเปอร์มัมตัวนี้คือเด้งมากขนตางอนสุดอะไรสุด
แล้วก็มาเขียนอายไลเนอร์ต่อจ้า ดูธรรมชาติสุดๆด้วยอายไลเนอร์สีส้มของ
ดู
Canmake ที่ปากเนี่ยเราจะทาลิปแบบ matte ไปก่อนตัวนี้เขาจะให้สีชัดแล้วก็ติดทนตามด้วย
ก่อน ตาม
gloss ปากฉ่ำของ ทรี ซี อี รุ่นนี้เขาจะออกสีน่ารักน่ารักด้วยนะคะ แต่เดาว่าสีมันละอ่อนไปหน่อย ก็เลยไว้ทาเป็นตัวปิดท้ายเนี่ยบอกเลยว่าสวยมาก ผมเสร็จแล้วมาทำผมต่อจ้า ใส่ oil บำรุงผมหยดละสองร้อยของ เค เอ็กซ์ ที หลังจากนั้นก็มาม้วนผมกันต่อคนดูที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วรู้สึกว่าท้องก็บอกเลยว่าท้องเหมือนกัน
แบบ ก็
กว่าจะได้ออกจากบ้านแต่ละที น้ำหอมเนี่ยก็ต้องอย่าลืมฉีดเครื่องประดับเราก็จะหยิบชิ้นที่
เครื่อง
match ง่ายๆใส่ติดตัวได้ช่วงนี้ติดสองชิ้นนี้มากของวาลิเชนกระเป๋าใบนี้ใบใหม่นะคะของมาดามพิโอนี่รุ่นนี้คือจุของได้เยอะสุดๆ
ได้ กระ
เสื้อผ้าวันนี้ได้จะแต่งง่ายๆนะคะ เพราะว่าขี้เกียจคิดแล้วก็มีแค่ไปหาเพื่อนเอง รองเท้าได้จะหยิบ match เข้ากับสีกระเป๋า คู่นี้ของ โอ แอนด์ บี นะคะใส่สบายมาก แต่วันนี้เราไม่ได้เอารถไปก็เลยต้องการอะไรที่มันเดินสบายหน่อย Finally ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคนี้
ไฟ